สวัสดีคนดูทุกคนครับ อยู่กันใน LUCKY FUN 89 อยู่กันในค่าย PragmaticPlay กับเกมใหม่นะครับนะ Power of Merlin Megaway ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมใหม่ของทางค่าย PragmaticPlay เลยนะครับ ที่คิดว่าค่ายอื่นเนี่ยยังไม่นำเข้ามานะ แต่ว่า LUCKY FUN 89 เนี่ยนำเข้ามาใน PragmaticPlay แล้วนะครับ ใครอยากเล่นใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description นะครับนะ ตามมาโดยก็ได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะครับนะก็สามารถทักสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะในทุนที่ 1,000 บาทนะอู้ bet 10 บาทซื้อ free spin 1,500 เกมนี้ซื้อ free spin แพงครับผม แพงกว่าเกมอื่นๆทั่วไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับนะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะ bet 4 บาทซื้อถึง 600 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันหน่อยว่า เกมนี้มันจะคุ้มค่าแก่การที่เสียค่า free spin แพงกว่าเกมอื่นหรือเปล่านะครับนะ กดเพื่อเสี่ยงนะครับ กับรวบรวมเลยเนาะ600 นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตรวบรวมไปก่อนแล้วกันนะครับ ดูทางหนีทีไล่ดีๆก่อนนะครับนะงั้นลองดูกัน แต่ถ้าปังก็หนีเลยนะครับ <laughs> มาลองดูกันครับผมเพิ่มตัวคูณทุกครั้งที่เข้ารายจ่ายหรือเปล่า เอาสวยทีครับ เป็นเกมแนวไหลนะครับนะ แล้วก็ทุกครั้งที่ไหลจะมีตัวคูณเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม Merlin Megaway นะครับ Power of Merlin เนาะ Oh my goodness โอเค คูณ 10 แล้วครับ นี่ของงามๆแจ่มๆเลยนะ อันแน่พอเข้าคูณ 10 เงียบกริบเชียวนะ โอ้ ได้มา100 เดียว <laughs> ซีดเลยครับ ถึงกับซีดกันเลยนะ มา ลอง bet 2 บาทดูครับผม 300 เดี๋ยวเราจะลองหมุนเพิ่มดูนะ อุ้ย 5 scatter ได้ 14 หมุนแล้ว ชนะเพื่อ 18 โอเค พอเลยดีกว่า22แล้ว ได้22 spin แล้ว แต่ bet แค่2 บาทว่ะต้องอาศัยไหลจะจัดเลยนะ เฮ้ยสายฟ้าคืออะไร แต่เสียดายถ้าเรา bet แค่2 บาทนะครับนะ ซื้อตั้ง300เนี่ย9แถว3มา สวยอย่างนั้น คูณ8ไป เอาไหล สวยดิโอ้ย อุ้ย1,100เลยเหรอ อะไรวะหน้า bet 2 บาท sensational ไปเลยครับผมทุกคน โบ๊ะบะเข้าให้ โอ้ my god sensational ไปอีก อูเป็น2 บาท สนั่นลั่นทุ่ง โอ้แล้วเหลืออีก10 หมุนนะครับทุกคน ขออีกนิดได้ไหม <laughs> ขออีกนิดนะโอ้เลข9ช่อง3 93 Q1 โอ้โห คูณ15ไปแล้วครับผม เริ่มยากแล้วครับเริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว แต่ว่าครับผมแต่ว่า <laughs> จำหนับเลยครับบอกเลยจำหนับ มาอีกครับผมเหลืออีก2หมุนกับคูณ16ครับ หมุนสุดท้าย โอ้ โอเค โอเค 1,500ครับผมทุกคน โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องทุกคน เอาเรื่อง เอาเรื่องเลยครับทุกคน ทำเล่นไป โอเค คลิปนี้ผมขอจบเลยนะครับนะ ซื้อเบ็ด6บาทไม่เข้าครับ ซื้อเบ็ด2บาทแตกกระจายครับผม เกือบพันเท่าอ่ะ ประมาณ750เท่าได้ ได้มา1,500โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้เลยนะครับผมนะ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ